ก็คือวันก่อนอะโบเห็นนะพี่บอลอะนางนั่งดูคลิปน้องแนทก็เลยจะมาเป็นพริตตี้โบนะคะภาพเซ็กซี่สุดแล้วใช่ปะ
เออคิดอย่างนั้นก็แล้วเอาที่สบายใจ
เซ็กซี่ปะ
จ้า
เซ็กซี่เหรอ
เปล่ากินตัวเราเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องจี๊ดจ๊าด Channel นะคะ วันนี้ก็โบจะปลอมเป็นพริตตี้ <laughs> ปลอมเป็นไม่ใช่ปลอมเป็นเนาะก็คือวันก่อนอะโบเห็นนะพี่บอลอะนางนั่งดูคลิปน้องแนทน้องแนทเป็นพริตตี้ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยแบบเซ็กซี่ยั่วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้โบก็เลยจะมาเป็นพริตตี้โบนะคะพริตตี้โบโกะนะคะยั่วสามีนะคะก็ตอนนี้นางกำลังเตรียมของล้างรถอยู่พอดี เราก็นึกได้ว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า ก็คือมายั่วพี่บอลกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเขาล้างรถใช่ปะโบจะเดินเข้าไปเต้นเต้นยั่วๆเซ็กซี่นะคะ จะเซ็กซี่เปล่าไม่รู้ <laughs> เซ็กซี่หรือเซ็กเสื่อมเดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่าจะโดนไล่เข้าบ้านหรือว่าจะโดนหืนใส่เหมือนทุกครั้งที่ทุกคนรู้นะโอเคค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเดี๋ยวโบไปหามุมแอบตั้งกล้องก่อน นางเตรียมของอยู่ โอเคนะคะ ไปดูกัน นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือฟองน้ำนะคะ ที่โบเตรียมไว้เป็นพ็อปเนาะ เอาไว้แบบว่าบีบๆยั่วๆไปตัวเองนะคะ ไปดูกันเลยนางกำลังไปเอาที่ล้างรถมาอยู่ โอเคนะ ฟ้าเดี๋ยวโบช่วยล้างนะ
แต่งตัวอะไรมาวะเนี่ย ตรี
ชอบไหม
โอ้
ไม่ชอบแล้ววันก่อนเห็นดูอะไร
ก็ดูศึกษาไว้
โบเห็นนะฟ้าดูใน YouTube อะคลิปน้องแนทอะ
เห็นตอนไหนบ้าเหรอก็ไปร่วมงานกับเขามาก็ลองดูย้อนดูว่ามันเป็นยังไงไง
ใช่เปล่า
ใช่
ชอบเปล่า
เอา
แล้วถ้าเกิดโบเป็นมั่ง โบจะเป็นมั่งได้ปะ
โอ้โหอย่าเลย
เป็นพริตตี้บ้างได้ไหม
อย่าก็อ้วก
แต่ว่าอะไรเห็นนั่งดูน้องแนทอยู่
เอานั้นโอ้โหระดับอาจารย์คุณแนทคุณแนท
เขาทำอย่าง
นี่แต่น้องแนทเขาไม่มีตรงนี้นะ
อย่า จะเซ็กซี่อย่าบีบพุง
เซ็กซี่หรือเซ็กเสื่อมเอาดีๆ อ่ะเต้นอะไรอะไรดิ ด้วย อ๋อ อยากได้ติปเท่าไหร่ครับวันนี้
เฮ้ย
นี่ตรงนี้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 
ล้างรถไป
ตรงนี้ ซีดเลยครับเห็นแล้วมันจี๊ดอ่ะ ลูกไปไหนเนี่ย
ฮะ
ลูกไปไหน
ลูกก็อยู่แถวนี้แหละ
นี่ก็ ดีแล้วอย่าให้มันมาเลย
ทำไม ลูกมาแล้วทำไม
มันอาจจะเห็นภาพบาดตาบาดใจก็ได้
ภาพเซ็กซี่ของ
เออคิดอย่างนั้นก็ได้แล้วเอาที่สบายใจ
เซ็กซี่ปะ
จ้าเซ็กซี่หรือเซ็กเสื่อมโอ้โหมีบิดด้วยโอ้โห ตายแล้วมีบิดฟองด้วยเป็นไงเนี่ยกู
ช่วยขัด
เต็มหัวกูเลย ยิ่งกว่าน้องแนทกับน้องโบนี่แหละ นี่เปรี้ยวมากเลยนะ
เซ็กซี่เหรอ
เปล่ากินตัวเราเนี่ย
รักแท้56อยู่ไหนคะ49ก่อน
ไม่ล้างรถแล้วไง
ไม่ล้างแล้วตอนนี้ สภาพนี้ไม่ต้องล้างแล้ว
ล้างรถเอา ถูไป
อยากล้างอย่างอื่นอ่ะ เปียกกูหมดแล้วเนี่ยลงมาล้างรถหรือมากวนต้นตีนกูเนี่ย
ไป
ครับไม่ไหวแล้วไปดีกว่า ไปล้างรถในห้องนอนรถคันใหญ่เลย สวัสดีครับผมดีเจบอลครับผม
ดีค่ะโบนะคะ
ล้างรถอยู่ดีๆมีคนมากวนนะครับผมเขาบอกว่าเขาขอสวมวิญญาณพริตตี้เป็นน้องแนทจ้า
เหมือนไหมทุกคนว่าเหมือนไหม
โอ้เหมือนมากเลยฮะ
เหมือนน้องแนทไหม
เหมือนงูเหลือมอิ่มหมานะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกด subscribe ช่องเราไปด้วยนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีคลิปเรื่อยๆนะครับเราจะทำคลิปบ่อยๆ
ชื่อช่องอะไรคะ
ชื่อช่องจี๊ดจ๊าด Channel
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ EP 3 นะคะ
กดนะ
จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยกดได้นะคะกด
กดเลยกดสิกด
ไม่ใช่กดอันนี
คนละกดกันขออนุญาตไปก้ดกันก่อนนะครับไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย